ดูกัน
อืม
มึงถ่ายเลยกัน
มึงดูทางไปเถอะ
แกต้องเดิน
ดูทางคืออะไร
เดิน
ดูทางไปพลาง
ยาสลบเลย ฉันยังไม่เคย
เบาๆหน่อยโชเฟอร์นี่ก็คือภาพบรรยากาศบางส่วนนะริมทางที่เราจะไป ดูทุ่งดอกบัวตองนะนี่
ไปนี่ไปหา
เออมีสวนยางพาราด้วยเมื่อกี้โชเฟอร์มันเห็นนะนี่ บรรยากาศ
ฉีกลูกด้วย
กูจะถ่ายไงเห็นดีวะโอ้นี่ก็ไม่เห็นโน่ก็ไม่เห็น
อย่าละ
นี่ครับขุนเขานะ
เขา
ลำเนาไพร โอ้โหขุนเขาจริงๆนะเลย
ไม่เราอยู่ที่ไหนนี่
นี่ไปรษณีย์
อืม
เราอยู่ที่ไหน
เขาค้อแล้วลูก
อือ
ยาแก้พิษ
เขาค้อยังไม่ชันขนาดนี้นะ ใช่ไหม
เขาค้อมีอะไรให้ฉัน
ไม่
เออ
แกไม่ส
เขาค้อ
ค่อยๆก็ได้เบาๆก็ได้โชเฟอร์มึงไม่ต้องนั่นเยอะนะครับ
แม่เฮ้ยกูขับยี่สิบ
เจอแล้ว
นี่
คนติดตายแล้วอีสัตว์เนี่ย
ยาใส่พิษ อันนี้
ดูคนขับนะ
ไม่ได้เขาโพดนะ
ยากูกลับนี่ลุ้นเยี่ยวเหนียวหมดแล้วนะ เยี่ยวไม่ออกเลยไม่ใช่เยี่ยวเหนียวเยี่ยวไม่ออกแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ไปใส่ยาสลบไป